โอ้ย ก็นะครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่าน ได้ยินเสียง ละหมาดไหม นะครับพื้นที่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นที่ของสุเหร่านะครับแล้วประวัติโหดมากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็นะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับเราก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับบ้านหลังเล็กๆหลังนี้นะครับนะ เราก็จะมาพิสูจน์โลกหลังความตายนะครับพิสูจน์ความหลอนกันนะครับลุยเดี่ยวเห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับนะวันนี้นะครับ location นี้นะผมได้มาจากราตรีสิบสามนะครับซึ่ง ปอกับตีล่าผีนะครับได้มาสำรวจนะครับและให้ผมลองมาพิสูจน์ดูนะครับนะ ส่วนจะเห็นหรือไม่นั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับนะแต่เรา ได้มาพิสูจน์ location ใหม่ๆนะครับนะเป็น location ใหม่ๆเลยซึ่งไม่เคยมีเพจผีที่ไหนมาก่อนนะครับยกเว้นเพจในเครือของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นราตรีสิบสามนะครับโกดอาวนะครับแม็กพิสูจน์ผีนะครับตีล่าผีนะครับนะก็ก็จะมากันแค่ในกลุ่มเล็กๆของพวกเรานะครับนะเพจอื่นก็น่าจะไม่ได้มานะครับนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติของที่นี่นะครับนะที่นี่เนี่ยที่ผมไปสอบถามที่ปอกับตีเข้าไปสอบถามจากคนแถวๆนี้นะครับพื้นที่ตรงบริเวณสร้างบ้านเนี่ยเมื่อก่อนนะครับเคยเป็น ที่ของสุเหร่ามาก่อนแล้วถัดไปหน่อยจะเป็นกูโบนะครับถ้าผมออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ เป็นกูโบนะครับนะซึ่ง กูโบในที่นี้นั่นก็คือเป็นที่ฝังศพของพี่น้องชาวอิสลามนั่นเองนะครับนะแล้วตรงจุดที่สร้างบ้านหลังนี้นะครับ เคยเหมือนกับว่า เฮ้ย ทุกคน เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ตื่นตื่นตื่น แล้วก็นะครับอย่างที่บอกว่าตรงบริเวณจุดสร้างบ้านเนี่ย เคย มีการแบบเหมือนกับฆาตกรรมแล้วก็นำศพมาทิ้งนะครับนะจนแบบ เขามาสร้างบ้านอยู่แล้วก็ไม่สามารถอยู่ได้นะครับคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังชาวบ้านที่นี่นะครับเขาบอกกันเลยนะครับว่า วันดีคืนดีมักจะเห็นใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านแต่บ้านไม่มีใครอยู่แล้วนะเป็นคฤหาสน์เลยและเป็นโรงใหม่ๆเลยนะครับทุกคนนะอ่ะประวัติบอกเลยโคตรโหดนะครับนะทุกคน ลุยนะครับไม่ต้องไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับนะ ไป แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับกับราตรีสิบสามตีล่าผีนะครับที่มา survey ให้เรา ก่อนนะครับนะ แล้วก็ส่งผมมาในครั้งนี้นะครับอ้าวไฟฉายกูอยู่ไหนวะอ่าโอเคเจอแล้วนะครับ ทุกคนดูนะ วันนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์ wireless นะครับนะทุกคนอาจจะมีเสียงอะไรแทรกกันเข้ามาบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับทุกคนเอ้ยต้องต้องใช้ไมค์ฉายหรือไม่ต้องไม่ต้องก็ได้มั้งเนาะ โอเค โอ้โหดูต้นไทรนะครับทุกคน โอ้โหดูทางเฮ้ยเข้าทางไหนวะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ดูทางเข้านะทุกคน มืดตื้อเลยแถวบริเวณแถวนี้ ใช่ป่าวะ เฮ้ยทำไมมันเป็นกำแพง เอ้า หรือไม่ใช่ ใช่ป่ะ เฮ้ยบริเวณรอบๆรกมากเลยนะทุกคน เป็นไงครับไฟสว่างไม่สว่างยังไงนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่าผิดทางนะครับทุกคน น่าจะเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนนะเฮ้ยไม่ใช่น่าจะเข้าตรงนี้นะครับต้องขออภัยด้วย โอ้ระเบอแล้วทีนี้ ดูดิ รอบๆบ้านเป็นบ่อนะครับทุกคนเป็นบ่อน้ำนะครับ โอ้โหดูต้นไทร โอเค อ่าโอเคแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตอ่ะไป แสงไฟมืดไปสว่างไปยังไงก็ เฮ้ย ทุกคน โอ้ยโคตรลึกลับเลย เฮ้ย เดี๋ยว เข้ามาถูกทางไหมเนี่ย บอกเลยนะอันนี้โลใหม่แกะกล่องเลยนะทุกคน ยังไม่มีรายการไหนมาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เข้ามาถูกปะวะ อุ้ย อุ้ยสไปเดอร์แมนโอ้ยอะไรของมึงเนี่ย สวัสดีจ้า โอ้โหทุกคนทุกคน เฮ้ย โอ้ยน่ากลัวมากอุ้ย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  เฮ้ย อะไรวะ อุ้ย โอ้ยทุกคน ดูสิ หลังใหญ่มากนะครับ บ้านหลังใหญ่มากทุกคน โอ้โหทุกคนครับ เฮ้ย เฮ้ย มันมีเสียงมีใครเดินรอบบ้านเลยวะ โอ้โห โลใหม่แกะกล่องเลยครับทุกคน โอ้สุดเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้ประตูปิดเองเปล่าอ่ะ เฮ้ยลมไม่มีนะทุกคน เฮ้ย โอ้ย เจอต้อนรับ อุ้ย อันนี้ ผมไม่รู้ว่า จะใช้คาถาอะไรเรียกดี บ้านน่าจะเป็นมุสลิมนะครับน่าจะเป็นยินนะครับนะ เฮ้ย เฮ้ยหลอนว่ะ โคตรหลอนเลย สุปิเอ้ยเดี๋ยวเราจะใช้คาถา เราจะใช้คาถา ศาสนาพุทธได้เปล่า อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเราไม่มีการ แบบคือถ้ามันเป็นเรื่องของศาสนานี่เราจะไม่แบบคือผมทำทำไม่ถูกอะนะครับ สุปินานัง เอาเป็นว่าเราใช้คาถา คนพุทธดีกว่านะครับ เฮ้ย เสียงใครเดินรอบบ้านวะ เฮ้ย เดี๋ยว สุปินานัง สุปินานัง สัมภเวสีจุตินัง ขออัญเชิญ ดวงจิตเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนทุกคน ทุกคนครับ ขนลุกว่ะ อุ้ย บริเวณห้องน้ำนะครับทุกคน อุ้ย อุ้ย สุปินานัง สุปินานัง สัมภเวสีจุตินาง ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ ที่ท่าน เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครวะ ชุชุชุ ทุกคน ทุกคนครับ ตั้งใจฟัง เหมือนมีเสียงคนคุยกันเลย ได้ยินไหม สุปินานัง โอ้ย เฮ้ยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยห้องอะไรวะ ห้องใต้บันได เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงตุ๊กแกด้วยวะพี่ยุมาไหมพี่ยุ โอ้โห ทุกคน เฮ้ยเสียงใครคุยกันวะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรขาวๆไอ้เอ้ยตกใจหมดเลย โอ้ยตกใจหมดนึกว่าดวงวิญญาณ โอ้ยทุกคนครับ โอ้ยดูดิ ดูดิ ตกใจหมดเลย โอ้ยตายแล้ว โคตรหลอนเลยทุกคน น่ากลัวมากอ่ะ สุปินานัง สุปินานัง โอ้โหเนื่องจากเป็นเป็น location ใหม่นะทุกคนนะคือแบบ <coughs> ตอนเนี้ยผมสัมผัสได้อย่างเดียวคือ เฮ้ย อาการขนลุก นะครับ แต่ผมเชื่อว่าตรงบริเวณนี้ทุกคน ตรงบริเวณนี้ น่าจะ มีอะไรสักอย่างเพราะว่าผมเห็นแล้วผมตกใจไงแล้วมันมีเสื้อผ้าอยู่ เอางี้ไหม ตั้งกล้องกันไหมลอดใต้หว่างขาดีกว่า เพราะบ้านมันทรงแปลกมาก ดูดิ อุ้ย คือสร้างบ้าน แล้วอยู่อยู่ไม่ได้ทุกคนคิดดูดิ เดี๋ยวขอสำรวจกันนะเดี๋ยวเราจะ เราจะลอดใต้หว่างขาเสร็จแล้วเรา จะตั้งกล้องกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมรู้สึกขนลุกมาก นะครับ แล้วดู อื้อหือ สุปินานัง สุปินานัง เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงคนคุยกันไหม มันมีเสียงคนคุยกัน รอบๆตัวผมนี่แหละ เฮ้ย เอางี้ เดี๋ยวเราลอดใต้หว่างขากันดีกว่า ตรงบริเวณที่ผมตกใจนะครับนะ <coughs> เฮ้ยลอดใต้หว่างขาเสร็จถ้าไม่เห็นเดี๋ยวตั้งกล้องต่อนะครับวันนี้ location ใหม่นะทุกคนนะ <coughs> นะโมตะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราจะใช้คาถาประเทศไทยเอ้ยคาถาศาสนาพุทธดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะทุกคนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปินานังสุปินานังสุปินานังสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณหากท่านยังวนเวียนอยู่ณที่นี้ ได้โปรดจงมาปรากฏกายปรากฏร่างให้คนดูได้เห็นได้สัมผัสข้าพเจ้าจะขอมองลอดใต้หว่างขาสาธุ เดี๋ยว ทุกคนครับ ทุกคน ทุกคนเป็นไงเฮ้ยขนลุกว่ะ เฮ้ยขนผมลุกตลอดเลยสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินัง เดี๋ยว เฮ้ย ขนลุกว่ะ เดี๋ยวก่อน ทุกคนครับอันนี้ ผมบอกเลยผมเห็น อะไรดำๆยืนอยู่ตรงบริเวณนี้ทุกคน เดี๋ยว ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผนังไม่มีเขียนตัวเลขไว้บ้างเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยสุดว่ะทุกคน บอกเลยว่า โคตรสุดเลย เอาไงทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนมันมีเสียงคนเดินอยู่รอบบ้านทุกคนครับ เฮ้ยมันเหมือน มีรอยเลือดป้าแดงๆ สุปินานัง สุปินานัง เฮ้ย เอางี้ทุกคน ผมว่าตั้งกล้องดีกว่านะครับ ตั้งกล้องดีกว่า เดี๋ยวผมจะตั้งตรงบริเวณนี้เลยนะครับ โคตรหลอนเลยอะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องดีกว่าทุกคน รู้สึกไม่โอเคแล้ว โอเคนะดวงจิตดวงวิญญาณนะถ้าท่าน รับรู้ในสิ่งที่ข้าพเจ้าจะสื่อสาร ข้าพเจ้าจะขอตั้งกล้องนะ เฮ้ย เฮ้ยหลอนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ผมรู้สึกแปลกๆ เฮ้ย โคตรหลอนเลยอะ เฮ้ย มันเหมือนมีคนอยู่ในบ้านกับผมอะทุกคน โอเค เอาวะ เฮ้ย น่ากลัว ขนลุก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ละหมาด โอ้ย ละหมาดพอดี เฮ้ย โอเค โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้เขาละหมาดให้เสร็จก่อนนะทุกคน อุ้ยหลอนว่ะ อุ้ย โคตรหลอนเลย เอากลางกลางบ้านอย่างนี้เลย โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ย ทุกคนครับขออภัยด้วย อาจจะเขาละหมาดให้เสร็จก่อน โอ้ย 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 นี่แหละครับสถานที่ที่เขา สุเหร่านะครับนะ ที่เขาเป็นเลยเลยไปหน่อยจะเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะโบสถ์ของอิสลามเขาเรียกว่าอะไรมัสยิดหรือเปล่านะครับไม่ไกลกันมากนะครับทุกคน รอเขาเสร็จก่อนนะเราไม่อยากจะอุ้ยอุ้ยตกใจ เอาเลยดีกว่าทุกคน สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณ หากท่านทั้งหลายได้ยินสิ่งที่ข้าพเจ้าพูด หากจะเป็นสัมภเวสีหรือเป็นท่านเจ้าของบ้าน ก็ขอให้ ออกมาปรากฏกายปรากฏร่างให้โชคให้ลาภคนดู โอ้ย เฮ้ย ผมไม่เคย เจอ นะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนทุกคน ทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไหมที่เขาเรียกว่ายิน เฮ้ยขนลุก ขนลุก ขนลุ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนครับ โอ้ยผมจะเป็นลม ผมจะเป็นลมทุกคน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขอให้ท่านมาให้โชคให้ลาภคนดูด้วยเถอะ สาธุ อุ้ย อุ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยทุกคน อุ้ย อุ้ย เฮ้ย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  ทุกคน เสียงมันใครกระทืบเท้าเลยอะ อือหือ อุ้ย โคตรสุดเลย โอ้ยไปเดี๋ยวเราลงลงไปหาดูด้านล่างกันก่อนดีกว่าทุกคนผมไม่แน่ใจว่า แต่เมื่อกี้เราเห็นเงาทุกคน คือเงาดำเดินผ่านกล้องเลยอ่ะ อุ้ยน่ากลัว ถ้าจะเฮี้ยนขนาดนี้ ขอตัวเลขหน่อยได้ไหมครับ ขอโชคขอลาภหน่อยได้ไหมครับ ให้คนดูมีโชคมีลาภหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ย โอ้ย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยประตูขยับ หืม หืม อุ้ย หืม อุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ย ดวงจิตดวงวิญญาณ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะจิ๊กซอว์เหรอ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับเดี๋ยว โอเคไปเดี๋ยวเรา ออกกันก่อนดีกว่านะทุกคนนะ คือเดี๋ยว มันอุ้ยน่ากลัวเอ้ยเดี๋ยวบ้านเลขที่ลืมเลย เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนึงนะ บ้านเลขที่เหรอ เดี๋ยวเราไปดูบ้านเลขที่กันก่อนดีกว่า แป๊บนึงนะ วนก่อนไม่รู้ อะไรยังไงนะครับทุกคน วันนี้เราต้องได้ให้ทุกคนมีโชคกันนะครับ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ยดู โคตรรกเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะทุกคน ไปต่อไม่ได้มันรกมาก เอางี้ทุกคนครับ ไม่เป็นไรนะ ดูความน่ากลัวนะครับนะเดี๋ยวขอออกก่อนดีกว่าทุกคนมันไม่ไหวแล้วนะครับ